สวัสดีจ้าเพื่อนๆยายแพ้เลิกงานมาแปดโมงเช้าค่ะพี่น้องจ้า นี่ต้มกระดูกหมู พ่อบ้านไปซื้อกระดูกหมูไว้ให้ ก็คงจะแบบบ่แม่น บ่แม่นซี่โครงเด้อค่ะเป็นกระดูกคักๆนี่แหละพี่น้องแต่ก็มีเนื้ออยู่ ยายแพ้จะต้มกระดูกหมูใส่กับ อ่าหัวไชเท้ากับฟักค่ะพี่น้องตอนแรกว่าสิต้มใส่กับ อ่า ผักกาดดอง <laughs> ไปหอดร้านค้ามันบ่มีพี่น้องจ้า อืมเลยจะเอานี่แหละค่ะ หัวไชเท้ากับ ฟัก เดี๋ยวยายแพ้จะมาปรุงรสค่ะ อันนี้กระดูกหมูนี่ก็คือ อ่ายายแพ้ต้มไปแล้วค่ะก่อนที่ไปอาบน้ำพี่น้องต้มไปแล้วเพราะว่ามันต้องใส่เวลาเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เปื่อยแล้วค่ะยายแพ้จะปรุง ใส่หม้อก็เลยบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังค่ะ สวัสดีสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดไปล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิใส่ขนอจักสองก้อน เอาสองก้อนเลยค่ะมันจะได้เข้มข้นไม่ต้อง ปรุงอหย่างมันมากมาย ต้มจืดนี่ รสดีกับขนอแค่นั้นค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บแล้ว ที่นี่ เขาสิบ่ได้เจียวกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะยายแพ้จะใส่ กระเทียมสดนี่แหละค่ะทุบ กระเทียมสด อ่ะ อ่ะเขาสิใส่ฟักเลยค่ะพี่น้องบ่ต้องเสียเวลาเพราะว่าหมูเปื่อยแล้ว หัวไชเท้ากับฟักพี่น้องยายแพ้ชอบกินผักใส่ลงไปเลยค่ะ คนบ่มักเขาก็สิใส่แค่น้อยเดียวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยแบบสดน้ำซื่อๆ แพ้จะเอาหัวไชเท้าใส่ดีกว่า เดี๋ยวฟัก ใส่บ่หมดเหลือไปค่ะไว้แต่แกงส้ม ซื้อมาใส่อีกจากไอ้หัวหนึ่ง เอาหัวไชเท้าใส่ดีกว่า มือแรงเด้อพี่น้อง พ่อบ้านล้อบ่ไหวนอนแล้ว <laughs> รับแล้วพี่น้องนี่แหละค่ะ ยายแพ้กระสูกระซนนี่หลีพี่น้องจ้า ก็อยากรับอยากพักผ่อนคือบ้านคือเมืองเขาอยู่ดอก อืม เอาใส่ไปหมดโลดข้านจง ข้านเก็บ บ่ได้เอาไว้แบบว่าเอากล่องมาซองเนาะพี่น้องเนาะ คะน้อใส่ไปสองก้อนเอารสดีค่ะ เดี๋ยว อ่าแบบที่ว่า เขาแกะใส่กระปุกเราก็มีพี่น้อง อ่ะรสดีค่ะพี่น้อง น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลน้ำตาลทรายเนี่ยดูแลยากยากพี่น้องจ๋า อันอื่นบ่มีดอกค่ะ สอง เอามันกลมกลม ต้มจืด ที่ออกแบบ เอาน้ำตาลตัดรส เราเขาสิใส่แบบซีอิ๊วขาวจักหน่อยค่ะพี่น้องจ๋า พอมันได้กลิ่นหอมเนาะค่ะเนาะต้มจืด โอเค ชูรสค่ะบัดนี้ พอแล้วเพราะว่าคะน้อกับรสดีมันก็มีแบบมีชูรสอยู่ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแพ้จะจิ้มรสชาติเบิ่งก่อนค่ะ โอ้ เบิ่งพี่น้องเลยกระดูก ผู้เฒ่าก็ถามพ่อบ้านอยู่ว่าถามพ่อใหญ่อยู่ โอ้กระดูกไหนมาทอนใหญ่แท้เราว่าเอาสั้นละเอาสั้นละเออสั้นเออตามใจเราเราเอาไปแท้เอา เราบ่ได้เฮ็ดขายพี่น้อง ซี่โครงมันก็จะแพงกว่านี้อยู่ค่ะเขาซื้อแบบกระดูกหมูแบบราคาแบบเออดรอปลงมา โอ้ครับ เดี๋ยวให้รอฟักกลับไปหัวไชเท้า สุกจักหน่อยค่ะ อืม พี่น้องเลย ไม่อยากพาก เอาละค่ะ เดี๋ยวรอให้ฟักกับหัวไชเท้าสุกเพราะว่าหมูนี่เปื่อยแล้วค่ะยายแพ้ต้มไปโดนแล้วก่อนที่ว่ายายแพ้จะไปแบบว่าเฮ็ดงานออนไลน์ไปลงคลิปลงหยัง แล้วก็ยายแพ้ต้มไม่นี่แล้วค่ะ ประมาณยี่สิบนาทีแล้วค่ะพี่น้องจ้ากระดูกหมูนะ นี่ กระดูกจังสีเลยค่ะ <laughs> ไม่ค่อยมีผู้ใดอยากไล่ดอกพี่น้องมันไม่มีเอฟเฟกต์ อืม เดี๋ยวยายแพ้สิใส่ต้นหอมบักชีค่ะ นี่คือสุกแล้วพี่น้องนี่ โอ้ แซ่บเด้อบาดนี้เด้อ บ่แม่นธรรมดาเด้อนี่เด้อ นะ ระหว่างที่รอกับข้าวสุกเฮาก็ได้เว้าเฮาก็ได้แบบเปิดใจกับพ่อแม่พี่น้องกับเพื่อนๆที่ติดตามยายแพ้ได้ว่ายายแพ้มาอยู่จุดนี้ยายแพ้มีตัวตนบ่ตัวตนที่แท้จริงยายแพ้คือหยังเจ้าคิดอีหยังอยู่เจ้าเป็นจังใดจะมาเฮ็ดคลิปอ่าจะมาลงคอนทงคอนเทนต์นะจังซั่นเนาะค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะเฮาก็เว้ากันไปเนาะค่ะเนาะสิได้รู้จักกัน เอฟ ซี ก็สิได้แบบผู้ติดตามยายแพรส่วนชื่นชอบคลิปวิดีโอยายแพรที่ลงไป เขาจะได้หูว่าโอ้ยายแพรเป็นจังซี่บ่ประมาณนี้นะคะพี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลยนี่ โอ้ยหิวข้าวแล้ว อ่า คักแน่คักแน่พูดอะ จบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง สวัสดีจ้า